มีคนถามผมมาเยอะเลยเรื่องคอร์สออนไลน์เนี่ย จริงๆแล้วผมกำลังจะสร้างคอร์สออนไลน์เพื่อ ลงในกลุ่ม Facebook ก็คือทำเป็นคอร์ส แล้วก็ลงวิดีโอในกลุ่ม แล้วก็คนก็จะสมัครแล้วก็จอยกลุ่ม แล้วก็มาดูวิดีโอในคอร์สนั้นๆนะครับ ในกลุ่มนั้นๆ ซึ่งณตอนนี้คอร์สออนไลน์ที่ผมวางแผนไว้ก็จะมี การสอนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์แบบ total immersion ก็คือการว่ายฟรีสไตล์แบบว่า effortless ก็คือการไม่ใช้แรงเลยว่ายฟรีสไตล์ ท่าที่ เหนื่อยน้อยมากนะครับ ซึ่ง ผมกำลังทำคอร์สนั้นอยู่ ซึ่งผมใช้เวลาเยอะมากในการเตรียมวิดีโอแล้วก็ศึกษา เพราะว่า มีคนขอให้ผมสอนเรื่อง total immersion ท่าฟรีสไตล์มาเยอะมากเลยนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะมีคอร์สสอน อันนั้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะมีคอร์สสอนว่ายน้ำของสำหรับคนที่ว่ายน้ำ หรือไม่กล้าว่ายน้ำดีกว่า เป็นคนที่เริ่มหัดใหม่ไม่กล้าว่ายน้ำกลัวน้ำนะครับเลยมีปัญหา ที่ทำให้ตัวเองไม่สามารถว่ายน้ำได้ก็ คอร์สนี้ก็จะสอนให้คุณ พอที่จะเริ่มว่ายน้ำเป็นได้ แล้วก็ ก้าวข้าม ความกลัวของตัวเองไปได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้วางแผนคอร์สนั้นไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เริ่มทำที แต่ถ้า คุณอยากให้ผมทำคอร์สอะไรเนี่ย ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ คอร์ส การซ้อมว่ายน้ำนะครับ ซึ่งเป็น คอร์สที่จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการซ้อมว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นการซ้อมการแข่งขัน หรือการซ้อมเพื่อออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพ ซึ่งคอร์สนี้ก็จะสอนคุณ พร้อมกับให้ตัวอย่าง วิธีการซ้อมการว่ายน้ำของคุณนะครับทำให้ว่ายน้ำได้ดีขึ้นว่ายได้นานขึ้น เพราะบางคนเนี่ยอยากว่ายน้ำ1กิโลแล้วไม่หยุดเลย ซึ่งคอร์สนี้แหละก็จะตอบโจทย์นะครับ คนบางคนอยากว่าย เพื่อเอา รักษาสุขภาพนะครับ เล่นเวทไม่ได้อยากว่ายน้ำอย่างเดียว ก็คอร์สนี้ก็จะดีไซน์เพื่อให้คนเนี่ยมีเซตการซ้อมว่ายน้ำของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ เหมือนเป็นการเขียนหนังสือเลยก็คืออ่าน ข้อความเยอะมาก หมายถึงว่าอ่าน แล้วก็วิจัยหนังสือเยอะมาก เพื่อที่จะทำคอร์สนี้ขึ้นมานะครับ ก็ หวังว่าเร็วๆนี้ก็จะมีคอร์สพวกนี้ขึ้นมา แต่ถ้าคุณอยากให้ผมทำคอร์สอะไร ที่ คิดว่ามันจะตอบโจทย์ปัญหาที่คุณเจอในเรื่องของการว่ายน้ำเนี่ยก็ บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ